สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน 2565 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุย หลังเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศนะครับ ผมก็เราเตะเป็นคู่ที่ 2 นะครับผมหลังจากที่คู่แรกเนี่ย ในคืนวันเสาร์นะครับผมก็ลิเวอร์พูลครับชนะแมนซิตี้ไป 3-2 นะครับผมก็ผ่านเข้าไปรอชิงแล้วนะครับผมก็ มาคู่ที่ 2 ของเรานะครับผมก็เชลซีครับก็เอาชนะได้นะครับชนะคริสตัลพาเลซไป 2-0 นะครับ ได้ประตูจาก เมสันลอฟตัสชีกนะครับแล้วก็เมสันเมาส์นะครับ ก็ เอาเป็นว่ารูปเกมเนี่ยในครึ่งแรกเนี่ยมันก็ อึดอัดนะครับผมอย่างที่บอกไปนะ อย่างที่ เพื่อนๆได้ทราบนะครับผมทุกคนก็ได้เห็นในเกมแล้วครับทุกคนได้ทราบกันว่า ครึ่งแรกเนี่ยแบบ เล่นกันลำบากมากนะครับผมเชลซีแล้วก็ ผมก็บอกนะครับผมว่าโดยส่วนตัวนะครับผมว่านักเตะอย่าง จอร์จินโญ่เนี่ยผมก็พูดตามตรงนะไม่ได้แบบว่า เป็นที่ชื่นชอบสำหรับผมนะตัวผมเองนะครับผมคนอื่นเขาชอบหรือชอบไหมก็แล้วแต่นะครับผมแท็กติกต่อจะให้คำว่าอธิบายอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะเพราะว่า มันมี ช่วงที่ทูเคิลเขาไปอธิบายแท็กติกนะครับผมแต่ว่า ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับผมก็หลายๆเพจหรือ บางช่องอะไรเงี้ยเขาแบบคือ ผมก็ไม่ได้แบบมีเวลาอะไรขนาดนั้นนะไปนั่งดูแต่ว่า ตั้งแต่ที่ผมก็ต้อง เคยซื้อหนังสือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหนังสือแท็กติกอะไรแบบนี้แล้วก็ได้อ่านได้ดูได้ศึกษาบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะผมหนังสือแท็กติกโดยเฉพาะของเป๊ปนะที่ผมอยากดูเพราะว่า เขาเป็นแท็กติกลักษณะว่าแบบ ให้ผู้เล่นอ่ะ เวลาครองบอลในการ ขึ้นเกมอะไรประมาณนี้เขาจะทำให้ ฝั่งตัวเองให้มันมีตัวเยอะกว่าคู่แข่งอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่า สิ่งที่ทูเคิลอธิบายอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นประมาณว่าเรื่องทำไมเชลซีถึงได้เล่นแบบ อาจจะจังหวะ ไปทีละ step อย่างที่บอกครับมันมี สมมุติ มี5ระดับแล้วกันความเร็วเรื่อง การขึ้นเกมอะไรต่างๆนะครับก็ เชลซีจะอยู่ประมาณสักระดับ3บางที4นะ4มีน้อยมากแต่ว่า2กับ3เนี่ยจะเล่นบ่อยมากเพราะว่าบางทีก็ เล่นเรื่อยๆอ่ะแบบค่อยๆต่อบอลค่อยๆสร้างเกมขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า อย่างที่บอกไป นักเตะอย่างแบบจอร์จินโญ่อ่ะผมว่าอย่างแมนซิตี้ก็เหมาะนะหรือบอลสเปนอ่ะเหมาะนะครับบอลที่ แท็กติก ลีกอื่นๆที่เขาไม่ค่อยบีบ press ขนาดเนี้ยที่ไม่ได้ใช้พละกำลังมากมายอะไรขนาดเนี้ยนะครับบอลใช้ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวบ้าง ใช้การจ่ายบอลดีๆบ้างอะไรเงี้ย นะครับเพราะว่าพอเวลาเขาครองเกมเนี่ยเวลาเขาได้บอลเนี่ย มัน พอคู่แข่งเขารู้อะนะครับว่าจอร์จินโญ่เป็นนักเตะที่ครองบอลไม่ได้เหนียวแน่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็พยายามไปรุมนะครับ แต่ผมก็อยากจะบอกว่าถ้าในเมื่อเลือกแท็กติกเล่นแบบนี้นะครับ ก็ ฤดูกาลหน้าเนี่ย หานักเตะที่มัน ครองบอลเหนียวแน่นนะครับแล้วก็เปิดบอลดีๆสักคนหนึ่งดีไหมนะครับมีความเห็นนะ เปิดบอล killer pass แบบเชฟฟาเบกาสสักคนไหม นะครับแล้วก็หานักเตะที่มัน สามารถดึงความสนใจนะครับมีอันตรายต่อคู่แข่งดีกว่าไหมนะครับเรื่องการยิงไกลอย่างเงี้ยนะครับปีกที่มันพลิ้วไหว นะครับแพรวพราวเหมือนเอเดนาซาอย่างเงี้ย คือด้วยปัจจัยต่อให้แบบเป็นฟุตบอลยุคใหม่สมัยใหม่อะไรกันยังไงก็แล้วแต่นะครับเท่าที่ผมดูมาเนี่ย แต่ละทีมเขาจะหาวิธีครับแบบหานักเตะประเภทต่างๆจะได้เข้ากับวิธีการเล่นเมื่อคุณเลือกเล่นวิธีนี้ นะครับ แต่ทูเคิลเขาเลือกแบบนี้แต่ว่านักเตะที่มีอยู่เนี่ยบางคนมันก็ ดีเป็นบางเกมไม่ดีเป็นบางเกม เชลซีสิ่งที่ขาดฤดูกาลนี้คืออะไรครับความสม่ำเสมอไงกับเรื่องอาการบาดเจ็บมาเจอ พอมีอาการบาดเจ็บปุ๊บนักเตะตัวหลักเจ็บไปแล้วคนที่มาแทนได้ไหมครับมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ มันก็ไม่ตอบโจทย์ ดังนั้นเนี่ยฤดูกาลหน้าผมเลยมองว่าต่อให้ซื้อเยอะก็ตามนะแต่ไม่จำเป็นต้องแบบ big name ก็ได้ ดูอย่างลิเวอร์พูลเขาเซ็นสัญญาดิครับ ฟาบิโอคาวันโยอย่างเงี้ย อาจจะเป็น สตาร์คนใหม่ของลิเวอร์พูลก็ได้ ถึงแม้จะค่าตัวน้อยๆนะครับหลุยส์ดีอาร์สอย่างเงี้ย โคนาเต้อย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยดึงนักเตะแบบเนี้ยเข้ามา ที่มันแบบมันเล่นแล้วมันเล่นกับระบบของทูเคิลได้อะ เนี่ยอย่างกองหลังเนี่ยชูสกุนเด้เนี่ยมันมีความเร็วครับมาเขา เล่นเกมรับได้ตัวไม่ต้องสูงอะไรมากนะครับผมแต่มีความเร็วครองบอลได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเติมเกมขึ้นมาด้วยบางที นะครับมันก็โอเคครับนักเตะแบบนี้ส่วนกองกลางเนี่ยทำไมถึงเดแคนไรซ์หรือชูอามินี่ ก็เพราะทั้งสองคนเนี่ยเดแคนไรซ์โดดเด่นคือเรื่อง การเปิดบอลยาวขึ้นไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยจ่ายบอลอะไรเงี้ย ถ้าเขามาอยู่ในมือทูเคิลและอยู่ทีมใหญ่อย่างเชลซีผมว่าฝีเท้าเขาก็จะยกระดับไปอีกนะครับ มันไม่ใช่แค่ดีอย่างนั้นอ่ะตอนอยู่เวสต์แฮมดียังไงก็ดีแค่นั้นไม่ใช่ครับคุณดูอย่างกองเต้ดิครับย้ายจากเลสเตอร์ มาอยู่เชลซีเนี่ยฝีเท้ามันดีขึ้นไหมครับผมถามแค่เนี่ย มันมีดีกว่าเป็นเกมรับหรือเปล่า นะครับ ไอ้แท็กติกจะว่ายังไงก็แต่ความลึกซึ้งของโค้ชเขาก็ต้องแก้เขาก็ต้องดูให้ต้องให้ทันเกมกันอยู่แล้วนะครับผมเรื่องแท็กติกอะไรแบบเนี้ยที่แบบว่าพอเวลาผมนั่งดูแล้วก็ แล้วก็จะมีช่วงแบบมีทูเคิลเขาให้สัมภาษณ์อะไรด้วยอย่างเงี้ย ก็ในเมื่อคุณเลือกอย่างเงี้ยแล้วนักเตะมัน คือถ้าทำได้ตามแผนที่โค้ชเขาวางเอาไว้มันก็ไม่ต้องมาโดนบ่นช่วงในครึ่งแรกเห็นไหมครับตอนที่จอร์จินโญ่เสียบอลอะไรเงี้ยทูเคิลตะโกนเตือนสติอ่ะ คือมันเล่นแล้วมันเสี่ยงเกินไปครับแบบ ชิ่งกันอ่ะ แล้วนักเตะพาเลซก็พยายามจะลุมแย่ นะครับ ต่อให้บอกว่า ถ้าเล่นแบบนี้ แล้วก็ถ้าแกะ pressing ได้เชลซีก็จะได้เปรียบ มันจะมีสักกี่จังหวะในเกมครับผมถามแค่เนี้ย มันจะมีสักกี่จังหวะ นะครับในเกมเนี่ย จะจ่ายบอลพ้นไปอ่ะ คุณดูลิสเจมส์เนี่ยพอจ่ายพ้นไปลิสเจมส์ดูดินะแต่คริสตัลพาเลซกับลุมอย่างเงี้ยในครึ่งแรกอ่ะมันเห็นได้ชัดครับว่า เกมแบบเนี้ย ถ้านักเตะเชลซีคุณภาพมันแบบ มันตอบโจทย์กับแท็กติกของโค้ชนะ มันก็เล่นได้ครับ นะ ก็โอเคนะครับผมก็ คือถ้าอธิบายไปแล้ว ผมเป็นแค่แบบ แฟนบอลเหมือนกับผู้คนอ่ะ ไม่มีเคยเก็บข้อมูลสถิติไม่เคยเห็นสถิติผ่านหน้าผ่านตาไม่เคยอ่านคอลัมน์ ของนักข่าวดังๆของเว็บไซต์ดังๆอย่างเงี้ย ไม่เคยเลยนะครับผมไม่เคยเลย ไม่เคยมานั่งจดสถิติโอ้โหโค้ชคนนี้เขาทำสถิติอะไรขนาดไหนว่าไม่เคยแต่ ผมดู ในการถ่ายทอดสดดีกว่าอะไรเงี้ย ว่าเกมนั้นมันเล่นเป็นแบบไหน แต่ว่าในเมื่อมาทำ YouTube แบบนี้ผมก็ต้องอาจจะหาข้อมูลบ้าง มาเพิ่มเติม นะครับเพื่อให้อ๋อเขาเล่นอย่างนี้เหรอเข้าใจแล้ว ยังไงอ่ะแบบเนี้ยจะได้เข้าใจบ้าง แต่ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องเล่นเสี่ยงอะไรแบบนั้นนะแค่นั้นเองผมสงสัย นะครับ ทำไมเกมกับเซาเล่นได้อ่ะแบบจ่ายบอลเร็วๆอ่ะอย่างโควาเซียก็กองเต้อย่างเงี้ย ก็เห็นเคย วิพากษ์วิจารณ์ว่ากองเต้บางทีจ่ายบอลไม่ดีอะไรไม่ดีอย่างเงี้ย แต่ผมคนหนึ่งผมรู้ประโยชน์ไง ฤดูกาลที่แล้วตอนยุคแฟรงค์แลมพาร์ดกับโทมัสตูเคิลคาบเกี่ยวกันบุ้ยกองเต้หมดแล้วกองเต้ต้องขายแล้ว แล้วเป็นไงครับท้ายฤดูกาล ทำให้ทีมเป็นแชมป์ UCL เห็นไหม MVP 3 นัดติดอ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ย คือผมมองเห็นประโยชน์ไงต่อให้เขาอายุเยอะขนาดไหนแต่เขามีประโยชน์ นะครับ ประโยชน์มันมากกว่าข้อเสีย นะครับ แวร์เนอร์ โดนด่าแต่ต้นฤดูกาลแล้ว จนมาถึงวันนี้ ก็มันคงลบล้างไม่ได้นะผมบอกนะคงลบล้างไม่ได้สำหรับบางคนนะครับแต่สำหรับผมก็คือโอเค ดีใจที่เห็นเขาเล่นแบบนี้ครับ ช่วงท้ายเกมมาตอกส้นให้กับทางซีเยตกับรูดิเกอร์หลุดไปอ่ะ นะครับก็โอเคไปดูเกมครับในครึ่งแรกเนี่ยโอกาสเชลซีมันก็ มีเรื่อยๆนะครับผมนะก็ จังหวะโควาซิชเจ็บอ่ะในช่วงครึ่งแรกก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะล็อบตัชชีลงมาแทนนะครับ นาทีประมาณรู้สึกจะ26อ่ะนะครับที่เจ็บไป แล้วก็เชลซีก็มันมีโอกาสตอนที่แวร์เนอร์ดวลกับทางคูยาเต้นะครับผมแล้วก็เปิดไปทางเสาไกลอัสปิเกต้าจะยิงวอลเล่แต่บอลมันผิดเหลี่ยมนะยิงไม่ดีออกไปนะครับผมแล้วก็ มีจังหวะที่เมสันเมาส์ยิงครับแต่ข้ามคานไปนะครับผมครึ่งแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่ามีลุ้นตรงจังหวะของทาง น่าจะเป็นคูยาเต้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะของคริสตัลพาเลซอ่ะ ที่เป็นลูก ฟรีคิกมั้งนะครับผมแล้วก็ สกัดมาแล้วก็คูยาเต้เขายิงด้วยซ้ายแล้วก็เซฟได้อะเมนดี้แล้วก็ แอนเดอร์เซนตามไปซ้ำก็ชนเสามั้งแล้วแต่ว่ากลายเป็นลูกล้ำหน้าไปลูกนั้นก็รอดตัวไปนะครับผมในครึ่งแรกเกือบโดนนำแล้วก็ครึ่งหลังนะครับผมก็กลับมาเล่นกันอีกทีนึงนะครับผมนาที ประมาณสัก60อ่ะที่เชลซีเกือบเสียประตูก็คือจังหวะโคยาเต้อีกแล้วครับมงเดียวเลยนะมงเน่งๆเลยแต่ว่าหลุดกรอบไปนะครับผมแต่หลังจากนั้นเชลซีก็โอเคครับเริ่มเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรนะครับผมก็ ตอนนั้นยังไม่เปลี่ยนนะโอเคขออภัยนะยังไม่เปลี่ยนก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีก็เริ่มมีบทบาทครับแบบ ลูกเนี่ยมิเชลเขา ไปครองบอลนานเกินไปนะครับผมแล้วก็อัสปิเกต้าตัดบอลได้แล้วก็ส่งให้จอร์จินโญ่ก็เปิดให้ทางไคฮาเวสนะครับผมนะ เปิดแล้วมันฉลับ น่าจะฉลับมาร์คกุยฮีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็บอลมาเข้าทาง รูเบนลอฟตัสชีกนะครับผมนะอยู่ในกรอบพอดีเลยนะครับผมอยู่ในกรอบ18หลาแล้วก็ตะบันวอลเล่ด้วยขวาเข้าไปครับนำ 1-0 นะครับผมนะก็ ยิงสวยครับลูกนี้ยิงสวยต้องยอมรับนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย คือพาเลซเขาก็เริ่มบีบนะครับผมบีบเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็ จนแล้วจนรอดก็มาได้ประตูครับคือไคฮาแวร์ตซ์เปิดไปทางด้านอีกฟากหนึ่งครับแวร์เนอร์พักบอลแล้วก็ เล่นกับเมสันเมาส์นะครับผมส่งให้เมสันเมาส์ส่งคืนแล้วก็ แวร์เนอร์ก็จ่ายไปตรงที่ว่างตรงช่องนั้นนะครับผมช่องระหว่างนักเตะคริสตัลพาเลซนะครับผมแล้วก็ เมาส์จับหนึ่งทีนะครับจับเหมือนจะยาวเหมือนแบบเหมือนจะยาวนะแต่มันก็แบบ ยังดีที่นักเตะคริสตัลพาเลซยังอยู่ห่างนะครับผมแล้วก็ยิงด้วยขวาแปรสวนตัวแจ็คบัตแลนด์เข้าไปนะครับผมนำ 2-0 นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย คือเชลซีก็เริ่มมีการเปลี่ยนตัวพอเมสันเมาส์ยิงไปเนี่ยแล้วก็ เอาทาง ลูคาคูลงมาแทนคายฮาแวร์ตซ์นะครับกองเต้แทนจอร์จินโญ่แล้วก็ซีเยตแทนเมสันเมาส์นะครับยิงเสร็จก็ ถูกเปลี่ยนตัวไปนะครับสำหรับทางด้านของเมสันเมาส์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคริสตัลพาเลซนะก็มาได้ลุ้นนะครับจังหวะเตะมุมเปิดเข้ามาแล้วก็ แอนเดอร์เซนนะครับผมแอนเดอร์เซนเนี่ยมงเน่งๆกันนะครับผมแต่ว่ากดไม่ลงนะมงข้ามคานออกไปนะครับผมแล้วก็ เป็นจังหวะต่อนะครับที่เชลซีได้ลุ้นลูกที่3อ่ะนะครับผมนะเป็นจังหวะที่ ลูคาคูเนี่ย ลากเข้าไปครับแล้วก็โดนทางกวยฮีตัดได้นะแบบสไลด์แต่ว่ามาเข้าทางแวนเนอร์เปิดเข้ามาตรงกลางตัวคูชาร์จ ชนเสาซะอย่างนั้นแล้วก็ซีเยตซ้ำนะครับผมซ้ำ รู้สึกจะติดเซฟนะครับผมนะ ซ้ำแล้วแบบโดนกองหลังสกัดหรืออะไรเงี้ยยิงติดบล็อกหรืออะไรเงี้ยนะครับผมก็ผมไม่แน่ใจนะผมก็ถ้าผิดขออภัยนะผมก็หลุดไปไม่ได้นะลูก3นะครับผมก็แบบ โอ้โห น่าเสียดายนะก็เป็นแบบ เป็นลูกที่ลูดิเกอร์เปิดมานะผมถ้าไม่คือเปิดจากแดนหลังแล้วแบบโลคูว่าพักบอลแล้วแบบมากุยฮีชิงเล่นก่อนแต่ว่ามันมาเข้าทาง แวนเนอร์แล้วก็ซีเยตซ้ำอีกทีนึงก็ติดบล็อกหรืออะไรเนี่ยหรือติดเซฟนะครับไม่แน่ใจนะผมแล้วหลุดไป ส่วนอีกลูกนึงเนี่ยอย่างที่บอกครับที่แวนเนอร์ตอกส้นอ่ะเล่นสวยๆนะผม คือตรงนั้นน่ะลูดิเกอร์กับซีเยตอยู่พอดีแต่ซีเยตเล่นเองนะครับผมแล้วก็ จ่ายให้กับทางลูดิเกอร์นะครับหลุดเข้าไปแต่ว่ายิงติดบล็อกนะครับผมนะติดบล็อกมาร์กิฮีอีกแล้วนะครับผมมาร์กิฮีครึ่งแรกเด่นนะ คือพยายามประกบคายฮาวเวสอยู่เลยนะครับผมวันนี้คายฮาวเวสเล่นไม่ออกเลยนะครับผมแต่ครึ่งหลังเนี่ยก็เชลซีก็แบบแก้เกมอะไรเงี้ยตาม แท็กติกที่ทูเคิลเขา วาดแบบตั้งใจเอาไว้ประมาณเนี้ยนะครับผมแต่ว่าไอ้ลูกส้มหล่นเนี่ยลูกหนึ่งที่แวนเนอร์ยิงข้ามคานไปอุตส่าห์เล่นดีมาแล้วนะแต่ยิงข้ามคานไปนะผมก็ ลูกาคูพักบอลนะครับผมแล้วก็แปะคืนให้กับทางแวนเนอร์แล้วก็ยิงเหินข้ามคานไปเฉยเลยนะครับผมนะก็ เป็น action ท้ายๆนะผมแล้วก็จบเกมไปครับเชลซีก็ชนะไป 2-0 นะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอลิเวอร์พูลในวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับผมก็โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับรูปเกมทั้งหมดนะครับ รายชื่อที่คาดครับเมนดี้ครับผู้รักษาประตูครับรายชื่อ 11 ตัวจริงครับเมนดี้ผู้รักษาประตูแนวรับรูดิเกอร์คริสเตนเซนริสเจมส์นะครับอัสเปริกาวิงแบ็คขวาวิงแบ็คซ้ายลองโซ่ครับ ตรงกลางโคสิตจอร์จินโญ่นะครับเมสันเมาส์ มิดฟิลด์ตัวรุกด้านหลังกองหน้าคู่อย่างแวนเนอร์กับไคฮาเวสนะครับอย่างที่บอกนะก็สำรองนะครับใช้เต็มโควต้าเลย5คนก็ลอฟตัสชีครับแทนโควาซิช ลูคาคูแทนไคฮาเวสกองเต้แทนจอร์จินโญ่แล้วก็ซีเอแทนเมสันเมาส์แล้วก็ ท้ายๆเกมครับ10นาทีท้ายๆเนี่ยก็ส่งเตียโกซิลวาลงมาแทนเคนเดียสคริสเตนเซนที่ เกือบเสียท่านะที่ โดนโคยาเต้ยิงเขินไปไหนไม่รู้อ่ะนะผมที่จ่ายบอลเสียกันอ่ะริมกรอบเขตโทษฝั่งขวาฝั่งซ้ายของเชลซีนะฝั่งขวาของคริสตัลพาเลซนะ เพราะว่าเชลซีบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ก็โอเคประมาณนี้ครับก็สถิติมาดูคร่าวๆนะครับ เนี่ยครับโอกาสยิง12ครั้งครับเข้ากรอบ4เท่านั้นนะครับติด รู้สึกติดบล็อกไป6นะยิงไม่ตรงกรอบ6ติดบล็อก2นะครับผมเนี่ยตามเนี้ยนะครับผมนะที่ขึ้นไว้นะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้เท่าที่หาได้นะครับครองบอลรู้สึกจะ 66% ประมาณเนี้ย66 33ประมาณเนี้ยนะครับผมนะก็โอเคนะครับสถิติทั้งหมดนะครับผมนะก็ยิง12ครั้งนะครับเข้ากรอบ4ไม่ตรงกรอบ6ติดบล็อก2นะครับก็โอเคไว้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปครับ3นัดตัดนี้ครับหนักทั้งนั้นครับ เล่นในบ้าน2เกมติดเลยครับก็เจออาร์เซนอล นัดตกค้างนะครับแล้วก็เจอกับเวสต์แฮม แล้วก็บุกไปเยือนแมนยูเพราะเชลซีเข้ารอบนี่แหละครับก็คือโปรแกรมมันก็เลยมาเตะ29พฤษภาคมนะที่เจอกับแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับก็3เกมใน เดือนเมษาเนี่ยหลังจากที่โอ้โหเชลซีหนักๆทั้งนั้นเลยค่อยมาเจอนะครับในช่วง before the match วันอังคารนะครับผมเพราะว่าเชลซีเตะคืนวันพุธนะครับผมในการเจอกับอาร์เซนอล นะครับผมก็เกมนี้ในสนามเขาประกาศให้แวนเนอร์เป็น Man of the Match นะครับแต่ว่าก็โอเคนะครับก็น่าจะให้ได้เพราะว่าวันนี้เล่นไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะแวนเนอร์อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆที่แบบ จ่ายบอลไม่ค่อยดีโดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยเชลซีนักเตะเชลซีครึ่งแรกเล่นไม่ค่อยดีกันมากนะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยพอแก้เกมอะไรต่างๆเริ่ม มีโอกาสขึ้นเกม overload นักเตะคริสตัลพาเลซได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสนะครับผมทำประตูได้อะไรอย่างงี้นะเพราะทำให้นักเตะแต่ละคนมันก็เล่นได้ดีขึ้นนะครับผมก็โอเค ผ่านไปนะครับผมก็ต้นคลิปก็อาจจะมีบ่นๆไปนะครับผมสำหรับจอร์จินโญ่นะแต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะผมเสียวทุกทีอะเวลาเขาครองบอลนะต้องยอมรับจริงๆนะครับยอมรับ บางเกมที่เล่นดีมันก็มีบ้างนะแต่แบบว่ามันก็ดีในแบบของเขาไงครับอย่างที่บอก ก็คือจ่ายบอลอะไรเงี้ยแต่แบบมันไม่ค่อยมี killer pass ที่มันแบบ สวยๆอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีนะผมนะก็ คอยเป็นคนคอยเชื่อมเกมกับกองหลังแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ให้เพื่อนขึ้นหน้าไปอะไรเงี้ยนะครับผมนะก็โอเคคู่แข่งถ้าเจอจอร์จินโญ่เขาก็จะเล่นงานแบบนี้ครับคือลุมแย่อะไรแบบนี้นะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมแล้วค่อยไปลุ้นกันต่อในพรีเมียร์ลีก3นัดรอจากนี้ครับโอ้โห เยอะเลยนะครับผมหนักบอกตรงหนักเหมือนกันถ้าผ่านได้เมษา ผ่านเดือนเมษานี้ไปพฤษภาเราก็จะค่อยๆผ่อนคลายนิดนึงเพราะว่าทีมมันก็จะไม่หนักหนาอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็โอเค เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับช่วง AfterTheMatch ยังไงก่อนจากไปฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ